มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราศรแดง
บริษัท ซาโก ประเทศไทย จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในรายการมอดไม้หมอนสิริไพบูลย์นุสิริหารนะครับซึ่งวันนี้นะครับมอดต้นคุณภูวนาถชูชมนั้นนะครับไม่ได้มาดำเนินรายการด้วยเนื่องจากว่าติดภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ2ท่านนะครับก็มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็คือตลาดนะท่านผู้ชมครับตลาดศรีเมืองนะครับตลาดผักและผลไม้ปลอดภัยนะฮะซึ่งนั่งอยู่กับผมด้วยนี่ก็คือนะครับท่านณพินทรนะครับศรีสันพางนะครับประธานกรรมการบริหารตลาดนะฮะแห่งนี้สวัสดีครับท่านครับ และอีกท่านหนึ่งครับท่านผู้ชมครับก็คือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคุณภาพที่จะดูแลในเรื่องของอาหารปลอดภัยได้อย่างไรนะครับคุณพินิจเจริญเร็วนะครับ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีจำกัดนะครับสวัสดีครับท่านครับ ครับและวันนี้นะครับเรามาอยู่ทั้งสองท่านแล้วเรามาสอบถามทั้งสองท่านเลยดีกว่าที่ไปที่มาของตลาดแห่งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับท่านครับ
คือตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาดของเอกชนนะครับ
ฮะ
บริหารโดยบริษัทแอโกคอมเมอร์สกรุ๊ป
ฮะ
ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2537 ตอนนี้ก็ 20 ปีแล้ว
ครับเพื่อมีการค้าขายและปัจจุบันเนี่ยจากตลาดเล็กๆเป็นการจุดรับซื้อกันแค่เจ้าสองเจ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นจำนวนกี่เจ้าแล้วฮะขอทราบนิดนึง
นะฮะ ตอนนี้ประมาณ 4,000 กว่าเจ้านะครับ
4,000 กว่าเจ้าพูดง่ายๆว่าควบคุมในการบริโภคของประชากรทั้งหมดในเรื่องของอุปโภคบริโภคเลย
ครับก็เกษตรกรที่เข้าสู่ตลาดศรีเมืองเนี่ยก็จังหวัดราชบุรีเกือบทั้งหมดจังหวัดภาคตะวันตกก็คือจังหวัดกาญ
อืม อืม
นะครับสินค้าก็กระจายลงไปสู่ภาคใต้
ครับ
นะครับภาคใต้นี่
ส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
เขาผลิตไม่พอบริโภค
อืม
นะครับงั้น 80-90% จะมาจากตลาดศรีเมืองเนี่ยเข้าไป
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เข้าสู่กรุงเทพเช่นตลาดไทย
ฮะ
ตลาดศรีเมือง 40% ของตลาดไทยและสี่มุมเมืองเนี่ยมาจากตลาดศรีเมือง
ก็พูดง่ายๆว่าที่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตลาดในส่วนของสินค้าที่จะส่งไปยังกรุงเทพเอ่ยยังภาคใต้เอ่ยโอ้โหนะครับท่านผู้ชมไม่เบาแต่ทีนี้ในส่วนของผมเห็นสโลแกนในเรื่องของป้ายเนี่ยตลาดกลางผักและผลไม้ปลอดภัยจังหวัดราชบุรีเนี่ยอะไรที่ยืนยันความปลอดภัย
ครับ คือเราทำงานเป็นกระบวนการนะครับชัดเจน
ฮะ
นะครับในเบื้องต้นเนี่ย ในส่วนของตลาดเนี่ยเรามองว่าเราเป็นเอกชน
ฮะ
แน่นอนที่สุดครับเราต้องแสวงหากำไร
ฮะ
แต่การที่จะแสวงหากำไรเนี่ยมันโยง4คน3กลุ่มด้วยกัน
ฮะ
1ก็คือเกษตรกร
ครับ
2ผู้บริโภค 3พ่อค้าแม่ค้าที่มาค้าขายในนี้งั้นสิ่งที่ตลาดจะอยู่ได้เนี่ยทำยังไงพ่อค้าแม่ค้าหยิบยื่น
ครับ ครับ
ค่าเช่าให้เราด้วยรอยยิ้มนะครับก็ต้องมีสินค้าเข้ามาขายเยอะๆผู้บริโภคนิยม
ครับ ครับ ครับ
นะครับงั้นปัญหาแรกคือทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
ผมเข้ามาทำตลาดใหม่ๆเนี่ยเกษตรกรช่วงนั้นยากจนมีปัญหาเรื่องหนี้สินเยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มจะเลิกการเกษตร
ฮะ
งั้นสิ่งแรกเราพัฒนาคือทำอย่างไรให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่แบบยั่งยืนลดต้นทุนการผลิตเขา
ครับ
2ทำไงผู้บริโภคเขายอมรับก็คือตลาดที่มาตรฐานและที่สำคัญก็คือสินค้าเนี่ยต้องมีคุณภาพ
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ตลาดดำเนินการ
ฮะในสิ่งที่คุณภาพของท่านว่าในฐานะของเป็นเอกชนเนี่ย
ครับ
เราจะควบคุมการดูแลกันยังไงเราจะมีการดูแลกันอย่างไรบ้างเราจะมีการสุ่มตรวจยังไงอะไรไงที่จะสามารถยืนยันได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณภาพ
คือในเบื้องต้นเนี่ยปี
ครับ
2540 นะครับผมก็สร้างห้องแลบขึ้นมา
มีห้องแลบด้วย
มีห้องแลบครับของตลาดเองซึ่งได้รับมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ครับ ขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ
นะครับ ครับแล้วก็สุ่มตรวจตัวอย่างสินค้าที่เข้าสู่ตลาดศรีเมืองซึ่งวันหนึ่งเข้าอยู่ประมาณ
ครับ
5,000 ตันผักกับผลไม้นะครับ สิ่งที่เราเจอเราตกใจในเบื้องต้นเนี่ย เราสุ่มตรวจเราเจอ 40% ของปริมาณสินค้าที่เข้าเนี่ยปรากฏว่ามีสารตกค้างเมื่อบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ย
แสดงว่าข่าวที่ลงตามหนังสือพิมพ์เนี่ยก็คือว่าผักเนี่ยมีสารพิษจริง
ในเบื้องต้นมีจริง
มีจริงใช่ไหมฮะ
ที่จังหวัดราชบุรีมีจริง
แต่ก็เลยกลายเป็นว่าในตลาดแห่งนี้ศรีเมืองเนี่ยก็มีห้องแลบเพื่อควบคุม
ครับ
แล้วลักษณะของการทำงานเป็นเช่นไรครับ
คือเมื่อตรวจเจอปั๊บเนี่ยเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องพัฒนาอาหารที่ปลอดภัย นะครับ
ฮะ
ก็ร่วมกับทางจังหวัดร่วมกับสำนักงานเกษตรเนี่ย
ฮะ
นะครับแล้วเราก็ตั้งหน่วยงานฝ่ายพัฒนาการผลิตขึ้นมา
ฮะ
ดึงนักวิชาการออกมาเช่นผู้ช่วยเกษตรจังหวัด
ฮะ
ดึงผอ.วิไล
ครับ
เกษตร
ฮะ
มาเป็นทีมตรงนี้
ครับ
ร่วมกับจังหวัดร่วมกับสำนักงานเกษตรลงไปอบรมเกษตรกรถึงพื้นที่
ฮะ ครับ
ถึงบ้านเรือนเขาเลย
ครับ
นะครับ1 ปีเต็มๆของปี 2540เนี่ยเราลงไปอบรม ให้ความรู้เขาว่าผลิตผักยังไงที่มันจะปลอดภัย
อืม
ผลิตผักยังไงที่ต้นทุนเนี่ยมันลดลง
ฮะ
นะครับโดยไม่ใช้สารเคมีเกินความจำเป็น
ครับ ฮะ
แล้วก็ สุขภาพเขาก็ดี
ฮะ
และผืนแผ่นดินเนี่ยที่มันเต็มด้วยสารเคมีเนี่ยที่เป็นมรดกกับลูกหลานทำยังไงพัฒนาเป็นผืนแผ่นดินที่มีคุณภาพนะครับ1
ฮะ
ปีเต็มของการอบรมไปเนี่ย ให้ความรู้เกษตรกรเราก็สุ่มตรวจใหม่คราวนี้แต่การสุ่มตรวจเนี่ยเรารู้ที่มาของแหล่งผลิตรถคันนี้มาจากเกษตรกรคนไหนมีแปลงปลูกที่ไหนนะครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าตรวจเจอสารตกค้างอีก สิ่งหนึ่งสิ่งแรกก็คือเราแจ้งให้สำนักงานเกษตรทราบ
ฮะ
และลงไปแก้ปัญหาร่วมกัน
ครับฮะ
นะครับ
แล้วในฐานะของสำนักงานเกษตรจังหวัดท่านพินิจเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยบทบาทหน้าที่สำคัญที่เรามาเกี่ยวข้องกับการดูแลตลาดแห่งนี้คืออะไรฮะ
คือเราจะได้รับผลจากการตรวจของตลาดนะก็จะคือจะแจ้งให้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยทราบผลของการตรวจ
ครับ
นะสารเคมีนะฮะว่าตรวจพบเนี่ย
ฮะ
ชื่อเกษตรกรรายใดบ้างอยู่ที่ไหนนะฮะเมื่อทางตลาดศรีเมืองเนี่ยส่งไปให้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะดูว่า
ฮะ
เกษตรกรรายชื่อกอนี่นะอยู่ที่อำเภอใดตำบลใดเราก็จะส่งรายชื่อเกษตรกรที่พบสารเคมีเนี่ยไปที่อำเภอนั้นแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของอำเภอนั้นเนี่ยลงไปแนะนำส่งเสริมแก้ไขว่าที่ไป
ฮะ ครับ ครับ
เจอสารเคมีเนี่ย
ครับ
คุณใช้สารเคมีมากไปหรือเปล่าหรือคุณยังไม่มีความรู้คุณยังไม่มีความเข้าใจยังไงเราก็จะต้องทำความรู้ความเข้าใจให้เกษตรกรเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ได้มีการใช้สารเคมีให้ปลอดภัยครับ
แล้วสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยจุดที่สำลิดผลคืออะไรฮะ ที่เราให้เห็นได้เด่นชัด
ก็ตอนนี้ก็เกษตรกรเนี่ยมีการปลูกผักที่ออกมาเนี่ยมีการปลูกผักปลอดภัยเนี่ยมากเพิ่มมากขึ้น นะครับ
ฮะเขาเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองหรือว่าเราไปส่งเสริมและสนับสนุนแล้วเขาได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ไปด้วยเราเห็นคุณค่าของการ
หลายๆทางฮะเราก็มีการอบรมมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะมีการไปเยี่ยมเยียนอะไรซึ่งกันและกันนะฮะ
ผลิตอาหารปลอดภัย ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็หลังจากได้มีการเรียนรู้ แล้วนี่นะครับ ก็จะ มีการ เอาความรู้อันเนี้ยมาบอกกันว่าทำอย่างนี้นะปลอดภัยนะทำอย่างนี้ไม่ปลอดภัยนะ
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็มีการร่วมกันของหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยมาร่วมกันในหลายๆหน่วยงานมีการจัดอบรมมีการพาไปศึกษาดูงาน
ฮะ ฮะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของที่มาที่ไปของผักที่มาจำหน่ายใน ตลาดศรีเมืองแห่งนี้ครับพักกันสักครู่ครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
วีโก้เทค ทนทาน คุ้มค่า กล้ารับประกัน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับในรายการมอดไม้หมองซึ่งเรามาพูดคุยกันในเรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับที่จะเข้าสู่ตลาดศรีเมืองแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นตลาดผักและผลไม้ปลอดภัย ซึ่งวันนี้เราต้องมาสอบถามกันอีกว่าในฐานะของท่านส่งเสริมเนี่ยเมื่อไปส่งเสริมเกษตรกรแล้ว ใช่ไหมฮะ อะไรคือจุดยากง่ายเกษตรกรมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างฮะทัศนคติ
เรื่องทัศนคตินี่สำคัญนะครับ คือการจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติเกษตรกรนะให้มายอมรับเนี่ยต้องใช้เวลา นะครับ แต่ว่าเราก็ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีก็ไม่ย่อท้อนะครับ
ครับ
ก็จะต้องมีการพูดมีการอบรมถ่ายทอดตลอดไป นะครับ
ฮะ
เพื่อที่ให้เกิดการยอมรับให้ได้ เพราะต่อไปในอนาคต จะต้องพืชผักทุกชนิดจะต้องปลอดภัยครับ จึงจะเป็นที่ต้องการของตลาดครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็เห็นได้จะทำให้เห็นว่าหนึ่งหลายหน่วยงานนะครับในจังหวัดราชบุรีได้บูรณาการร่วมกันในการผลิตนะครับอาหารที่ปลอดภัยสู่สังคมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะในฐานะของความเป็นประธานกรรมการบริหารตลาดเนี่ยศรีเมืองเนี่ยณวันนี้เมื่ออาหารปลอดภัยแล้วเรามีการจัดการยังไง ไม่ใช่ว่าในส่วนหนึ่งที่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นบอแลกไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของฟอร์มาลินไม่มีแน่นะ
คือในส่วนของผักเนี่ยนะครับเราตรวจแล้วก็ดูผลของการลดลงมาอย่างต่อเนื่องนั่นคือเกษตรกรเนี่ยให้ความสำคัญในการใช้สารชีวภาพต่างๆการดำเนินการตั้งแต่ปี
ฮะ ฮะ อืม ครับ
41 ในการตรวจ <coughs> สุ่มตรวจเนี่ย ผลมันลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง3 ปีประมาณปี 44 ไม่ถึง 1% จาก
ฮะ
40 ไปถึง 1%
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตรวจทุกวันนี้ก็ตรวจอยู่
ฮะ
วันหนึ่ง60 ตัวอย่างหมุนเวียนไปเรื่อย
ครับ
ผลสรุปปี 56 เนี่ยครับ
จากกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ 40 มาถึง
0.35% 40%
0.35 ท่านผู้ชมฮะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่มาตรวัดได้ว่า
ครับ
ความมีคุณภาพของสินค้าพอสมควรและปลอดภัย
ฮะ นี่คือส่วนของผักผลไม้
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็คืออาหารบริโภคต่างๆเป็นเนื้อสัตว์อยู่ในอาคารค้าปลีก
ฮะ
นะครับเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นเนื้อปลาอาหารทะเลเนี่ยเราตรวจเพิ่มมากกว่านั้นโดยใช้หลักของเกณฑ์ของสาธารณสุขนะครับส่วนสารบอแลกสารเร่งเนื้อแดงสารฟอร์มาลีน
ฮะ อืม ฮะ
สารฟอกขาวสารกันราพวกนี้
ฮะ
ถ้าเราตรวจปั๊บเนี่ยเราก็ดำเนินการปี 40 เหมือนกัน
ฮะ
นะครับถ้าตรวจเจอเนี่ยนะครับสิ่งแรกคือคุณเอาออกก่อน ห้ามขาย
ฮะ
เอาสินค้าที่นั่นออกก่อน วิธีการซึ่งสินค้าที่ได้มามี2วิธีการ1คุณทำเอง
ครับ
ผลิตเอง
ครับ
2ซื้อจากโรงงาน
ครับ
ถ้าคุณผลิตเองเนี่ยตรวจซ้ำอีกเรื่อยๆถ้าเจออีกครั้งเดียวผมเลิกสัญญา
ก็คือพูดง่ายๆห้ามเข้ามาค้าขายในตลาดนี้
ครับเลิกสัญญาเลย
อืม
เบื้องต้นเอาสินค้าออกก่อน
อืม
แล้วคุณเอาสินค้าใหม่มาขาย
ฮะ
นะครับถ้าผมตรวจอีกเรื่อยๆแล้วเจออีกครั้งเดียวเนี่ยผมเลิกสัญญาเลยเพราะถือว่าคุณฝ่าฝืนระเบียบของตลาด
ฮะ ฮะ
เอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาให้ผู้บริโภค
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาจากโรงงานไหนเนี่ย
ฮะ
ผมก็แจ้งสำนักงานสาธารณสุข ไปตรวจสอบโรงงานนั้น
ฮะ
นะครับ ปรากฏว่าถ้าตรวจเจออีกเนี่ยเราก็แจ้งไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ผลปรากฏว่าสินค้าเนี่ยทำมา6 เดือนเนี่ยสินค้าได้อยู่ในตลาดค้าปลีกเนี่ย 100% ปลอดภัย
อือฮึ
ทุกวันนี้ผมก็ตรวจอยู่
ฮะ
นะครับนี่คือสิ่งที่เรายืนยันทุกวันครับ
ยังตรวจอยู่ทุกๆวัน ฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อะไรที่จะการันตีให้เห็นว่าตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่มีคุณภาพในเรื่องของการปลอดสารพอสมควร
คือกระบวนการที่ทำงานอย่างเป็นระบบ
อืม
และทำอย่างต่อเนื่อง
ฮะ
ด้วยความมุ่งมั่น นะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาร่วมบูรณาการ
ฮะ
กับภาคเอกชนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนของสำนักงานเกษตรทุกหน่วยงานเลย
ฮะ
นะครับกระทรวงเกษตรมากระทรวงสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขเนี่ยมาสำนักงานพาณิชย์พวกกรมการค้าภายในนะครับมาตรวจตราชั่ง
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
ตวงวัดทุกอย่างตรวจป้ายราคาสินค้า
ฮะ
กรมการปกครองเนี่ยตั้งแต่จังหวัดราชบุรีเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาเต็มที่
ครับ
เป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนลงมาช่วยกันแล้วก็รับรองเป็นขั้นเป็นตอน
อือฮึ
นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เห็นว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยก็มีคุณภาพตามที่ ความตั้งใจของภาคเอกชน แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ความร่วมไม้ร่วมมือของภาครัฐด้วยใช่ไหมฮะและสิ่งเหล่านี้ตัวชี้วัด
ไม่ เพียงแต่ภาคเอกชนมันก็คือภาครัฐเลย
ต้องภาครัฐ
เป็นนโยบายของภาครัฐด้วยนะครับ
นะฮะแต่ว่าภาคเอกชนในฐานะของความเป็นเจ้าของตลาดเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักของ
ครับ ก็เป็นความรู้สึกที่เรารับผิดชอบต่อสังคม
วิชาการ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่า
ครับ
ในส่วนของการมีคุณภาพในการรับผิดชอบของบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
ในฐานะของเป็นประธานบริหารการตลาดสิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วหลักต่อไปที่อยากจะให้เกิดและอยากหลักต่อไปที่อยากจะให้เห็นในเป็นรูปร่างที่จับต้องได้นี่คืออะไร
คือในตอนนี้ เราลงไปรวมกลุ่มเกษตรกร
อืม
นะครับจากที่ต่างคนต่างทำเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
กลุ่มเกษตรกรที่ฝ่ายของสำนักงานเกษตรก็ดีตลาดศรีเมืองก็ดีลงไปส่งเสริมเนี่ยมีการลงกลุ่มกันทั้งหมด93กลุ่ม
ฮะ ครับ
ด้วยกัน
ฮะ
5,600 กว่าครอบครัว
ครับ
นะครับซึ่งกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้เนี่ยเราแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกัน
ฮะ
3เกรดด้วยกันเกรด C เนี่ยก็เพิ่งรวมองค์ความรู้ไม่มากนักก็ให้ความรู้ไป
อืม ฮะ
นะครับพอขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเกรด B ก็คือรู้และมีความรู้มีความมุ่งมั่นจะทำผักปลอดภัยแล้ว
ครับ
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ยังขาดเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์กลุ่มที่
อืม
A เนี่ยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือครบมาแล้วมีโรงปุ๋ยชีวภาพมีอะไรนะครับ
ฮะ
เราก็พัฒนากลุ่มเกษตรกรนี้ขึ้นมา
ครับ
โดยในเรามีการส่งเสริมดึงงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมาส่งเสริมให้เขาเช่นโรงปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยปี2 ปีที่แล้วเนี่ยเราดึงมาส่งเสริมได้ประมาณสัก7โรงด้วยกัน7กลุ่ม ในปี 2507 เนี่ยจากงบของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีงบของสำนักงานเกษตรก็ดีงบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดีและงบจากส่วนกลางเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
เราเตรียมงบประมาณไว้ในการลงมาที่กลุ่มเกษตรกร17 กลุ่มด้วยกัน19 กลุ่ม
ก็นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่านอกจากที่ผลิตอาหารที่มีคุณภาพผักที่มีคุณภาพแล้วก็ยังจะลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรอีก
นะครับ ครับ ครับ
ฮะ แล้วในส่วนของท่านพาณิชย์ล่ะฮะในส่วนเหล่านี้เนี่ยจะไปส่งเสริมอะไรเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตเนี่ย
ในส่วนของเกษตรนะครับ
ฮะ
<coughs> ก็ยังเข้าไปฮะเราจะเข้าไปเยี่ยมเยียนเป็นประจำนะครับเพื่อที่จะให้ความรู้เราได้มีความรู้ใหม่ๆเราก็จะไปถ่ายทอดโดยเราจะเน้นกระบวนการผลิตที่ดีและเหมาะสม
ครับ ครับ
เพื่อที่จะได้ ให้มีคุณภาพตามความต้องการของตลาดก็คือปลอดจากสารพิษนั่นเองครับ
ฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งเหล่านี้ก็คือท่านผู้ชมครับก็คือขบวนการผลิตนะในเรื่องของในส่วนหลายๆส่วนนะวันนี้เนี่ยฮะหลายส่วนด้วยกันนะครับหลายภาคส่วนได้พูดคุยกันถึงเรื่องของการร่วมไม้ร่วมมือพูดคุยในเรื่องของการบูรณาการเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นในภาคเอกชนนะครับร่วมมือกับฝ่ายราชการในจังหวัดและส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเกษตรกรนะครับสินค้าเขาจะจำหน่ายออกได้ไม่จำหน่ายออกได้อยู่ที่การบริหารการจัดการของการตลาดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านอยากฝากอะไรกับเกษตรกรบ้างฮะ
คืออยากฝากไว้ว่าเราอย่าหวังว่าเราจะกำไรขายได้ราคาที่สูงขึ้น สิ่งแรกที่สำคัญก็คือคุณทำยังไงลดต้นทุนการผลิต
มา
เอาสินค้าที่มีคุณค่าให้กับผู้บริโภคนะครับ
ครับ
นั่นคือคุณจะมีกำไรที่เพิ่มขึ้น และสิ่งสำคัญก็คือคุณไม่ขาดทุนต่อชีวิตร่างกายคุณ
ฮะ
คุณใช้สารเคมีมากๆ ก็สะสมในร่างกาย
ฮะ
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยผืนแผ่นดินที่ตกเป็นมรดกกับลูกหลานเนี่ย
ฮะ
จะเป็นผืนแผ่นดินที่มีคุณภาพ นะครับไส้เดือนยังอยู่ได้
ฮะ
นะครับ เป็นผืนแผ่นดินที่มีคุณภาพเป็นมรดกกับลูกหลาน
ครับ
งั้นอยากให้เกษตรกรหันมาใช้ ลดการใช้สารเคมีและใช้ปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
นะครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่ผลิตปลอดภัยคนบริโภคก็มีความปลอดภัยไปด้วย
ครับ เกษตรกรก็ปลอดภัยด้วย
ฮะเพราะฉะนั้นผู้ผลิตก็ปลอดภัยไปด้วยนั่นแหละครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับเราต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานกรรมการบริหารตลาดศรีเมืองในวันนี้นะครับท่านนรินทร์นะครับศรีสันพางนะครับแล้วก็ท่านพาณิชย์เจริญเร็วนะครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีนะครับกราบขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีครับ